ดูลีลา offroad นะครับ ต้องดูให้เป็นครับ มวยเชิงกับมวยน็อก มันก็แตกต่างกันนะครับบางคนบอกตรงๆว่าไม่ต้องการดูมวยน็อกนะครับไม่ใช่โป้งเดียวนะครับกรรมการเป่าปี๊ดระฆังดังปังนะครับยังไม่ถึง1นาทีเลยครับน็อกเรียบร้อยแล้วนะบางคนบอกว่า ไม่ชอบดูมวยอย่างนั้นต้องการดูมวยลีลานะครับมวยลีลามวยลีลาก็หมายความว่าดูชั้นดูเชิงนะครับดูการนะครับ footwork ดูการถอยการดูหลบหลีกนะครับยับยับ1 2ยับถอยยับถอยนะครับชกอะไรประเภทนี้ดูการโยกหลบนะครับดูลีลาการแก้เกมนะครับของมวยอะไรประเภทนี้นะครับนี่คือลักษณะของเปรียบแบบเชิงมวย offroad ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมขอพูดในเรื่องของ offroad แบบทั่วๆไปเวลาบก.ไปลองรถเนี่ยนะครับ นะปัจจุบันเนี่ยรถยนต์เทคโนโลยีมันมีเยอะนะครับเราลองแบบไหนบก.ลองแบบไหนลองแบบมวยเชิงครับ ไม่ใช่มวยน็อกมวยน็อกหมายความว่ายังไงนะครับถ้าเปรียบกับ offroad ถ้าเห็นเนินนี้นะครับกระโจนพรวดผ่าน ไม่ผ่านถอยหลังใหม่แล้วส่งเข้ามาใหม่กระโจนพรวดผ่าน จะไม่เห็นอะไรเลยนะครับไม่เห็นอะไรเลยนะครับจะไม่เห็นระบบที่มันซ่อนมาให้ที่เกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานเช่นระบบเสถียรภาพการทรงตัวระบบ traction control ระบบ diff lock นะครับเดี๋ยวนี้มีโหมดย่อยเข้าไปอีกนะครับที่วิศวกรเนี่ย เขาคิดค้นมาให้เช่นนะครับบิดไปที่โหมดทรายนะครับแล้วลองขับดูนะครับโหมดหินนะครับโหมดหญ้าโอ้โหโหมดต่างๆซ่อนเพียบนะครับมีทั้งปิด traction control เปิด traction control นะครับนี่คือลีลาที่จะต้องลองส่วนใหญ่นะครับ เวลาบก.ลองเนี่ยก็จะลองแบบ เข้าไปช้าๆเข้าไปหาอุปสรรคช้าๆนะครับภาษาเหนือหรือภาษาไหนผมไม่รู้เข้าไปแตะอุปสรรคเขาเรียกอย่างเงี้ยนะครับเข้าไปแตะอุปสรรคเอา offroad เนี่ยเข้าไปแตะนะครับเข้าไปแตะหลุมพอถึงเห็นหลุมปุ๊บนะครับจอดเลยเข้าเกียร์ว่างทิ้งน้ำหนักนะครับแล้วลองขึ้นดู ลองใช้ความสามารถของรถยนต์ขึ้นดูนะครับไอ้หลุมเนี่ยพูดตรงๆนะครับถอยไป2เมตรกระโจนพรวดเดียวผ่านถามว่าเห็นอะไรไม่เห็นเลยเลยนะครับไม่เห็นเลยเลยนะครับผ่านเลยนะครับอันนั้นคือถ้าเป็นการแข่งขันรถยนต์นะครับโอเคลักษณะแบบนี้ต้องเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นการลองรถนะครับดูเทคโนโลยีของรถนะโอ้โหรถเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเพียบเลยนะครับปุ่มในการช่วยเหลือมันเยอะนะครับบางคนก็บอกตัดพ้อว่า โอ้ยปุ่มอย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้ฝีมือเลยใช่ไหมโอ้ถ้าพูดอย่างนั้นนะครับก็ต้องย้อนกลับไปใช้รถดั้งเดิมอยู่นะครับจริงนะครับของผมก็มีนะที่บ้านมีคาริเบียนนะครับมีสปอร์ตไรเดอร์นะครับมีรีโวนะเวลามันมีชั้นเชิงขึ้นมาเรื่อยๆรีโวปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนใหม่อีกมีเทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับรถยนต์อย่าง Ford นะครับก็มีเทคโนโลยีเพิ่มเข้าไปอีก Pajero Mitsubishi Pajero มีเทคโนโลยีโอ้โหเยอะไปหมดเรียกว่ากดไม่ถูกเลยนะครับ เรียกว่าเรียกอาวุธผิดก็อาจจะไปไม่เป็นเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเวลาบก.ทดสอบ จะเอาไปให้ตกหลุมก่อนนะครับแล้วสู้จากหลุมสู้แบบไหนสู้แบบช้าๆสู้แบบช้าๆ traction control เนี่ยนะครับมันจะช่วยเรานะครับต่อเมื่อเนี่ยมันค่อยๆตะกายไปทีนิดทีนิดถ้ารอบสูงไปมันก็ไม่ได้เราจะได้ศึกษาว่าเฮ้ยรอบ 3,000 รอบ 4,000 รอบเนี่ยมันสู้ไหมบางทีปั่นทิ้งปั่นทิ้งปั่นขว้างเปลืองยางเปลืองกำลังเครื่องเปลืองกำลังเกียร์ลองลดมา 3,000 รอบนะครับสู้ได้ไหมนะครับมากไปนะครับ 2,000 รอบดูไหม2,000 รอบชักขึ้นเว้ยเราอยู่ในรถเนี่ยจะมีความรู้สึกรถเริ่มเขยื้อนละรถเริ่มเขยื้อนละยิ่งถ้าเราอยู่นอกรถด้วยเนี่ยนะครับเราจะเห็นนะครับส่วนใหญ่บก.ถ้ามีผู้ช่วยไปเนี่ยนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็น3คนนะคนถ่ายก็1คนนะครับ คนขับก็1คนแล้วบก.อีก1คนนี้อันนี้จะดูได้ดีมากเลยนะครับบก.จะอยู่นอกรถแล้วจะบอกเขากดไปที่ 2,000 รอบสินะครับแล้วผมจะดูล้อว่าล้อมันหมุนแล้วมันเคลื่อนไหมมันอาจจะเคลื่อนทีละเซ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 นแต่ถ้าไม่มีก็จับความรู้สึก ทั้งคนทำคลิปอย่างบก.นะครับแล้วก็คนที่ถ่ายนะครับอย่างถ้าพก.อยู่ข้างในรถเนี่ยนะครับก็จะจับความรู้สึกเอ้ยมันขึ้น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 แต่ถ้าสู้แล้วมันไม่ขึ้นนะครับมันก็พูดง่ายๆเปลืองภาระเครื่องยนต์เปลืองภาระเกียร์นะครับลองไปมันอาจจะเหนื่อยเปล่าๆแต่ก็ลองได้นะครับลองได้เวลาทดสอบรถใหม่ป้ายแดงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โอเคถ้ามันขึ้นหรือมันไม่ขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นก็จบถ้ามันขึ้นก็โอเคลองใหม่อีกครั้งหนึ่งขึ้นแล้วถอยหลังมาใหม่มาซ้ำหลุมเดิมนะครับหลุมเดิมแต่บางทีมันขึ้นเพราะว่าอุปสรรค หลุมเดิมมุมมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับคมต่างๆมันอาจจะถูกลบไปนะครับบางทีต้องไปราดน้ำซ้ำก็มีนะครับนี่คือวิธีการลองถ้ามันไม่ขึ้น ลองเปิด traction control ดูกำลังล้อเพราะเวลา traction control เนี่ยครับมันจะสู้ดีนะมันจะสู้ด้วยความแต่ว่าสู้ที่รอบไม่สูง traction control จะทำงานที่รอบไม่สูงมากเช่น 2,000 ไม่เกิน 2,500 หรือ 2,200 เนี่ยนะครับประมาณนี้แล้วลองสู้ดูนะครับจับปฏิกิริยาที่ล้อคู่หลัง อันนี้เราใช้โหมดขับเคลื่อน2ล้อพอเราอยู่ในโหมด2ล้อเสร็จลองปิด traction control ขึ้นดูซิ กำลังมีกดคันเร่งมานี่สาดได้นะครับรู้เลยเรี่ยวแรงผ่านเท้าเข้ามาที่หัวใจเข้ามาที่สมองของเรานะครับว่าเครื่องยนต์มีแล้วลองดูว่ามันขึ้นได้หรือเปล่านะครับถ้ามันขึ้นได้ก็จบนะครับลองยิง diff lock ดูซินะครับรถบางรุ่นมี diff lock ที่ล้อคู่หลังถ้ามันไม่ขึ้นนะครับลองปรับเคลื่อนเป็นโหมด4 High 4 High ขึ้นแล้วโอ้อย่างนี้ง่ายนะครับอย่างนี้ง่ายนะครับคราวนี้ก็ไปลองโหมดอื่นๆนะไปหาจุดลองอื่นๆเช่นเดี๋ยวนี้มันมีโหมด sand นะครับรถยนต์เนี่ยนะครับเมื่อก่อนไม่มีฮะไอ้ระบบพวกนี้ครับ sand เซิร์นล็อกเลิกไม่มีกาวง gravel ไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้ต้องปรับ sand ดูนะครับทรายเนี่ยนะครับเร่งมากนะครับมันก็จมมันก็ขุดนะครับรถยนต์มันจะสมองกลมันจะมาสั่งการนะครับให้จับล้อเป็นจังหวะนะครับจับล้อให้ดีนะฮะอย่างสมมุติว่าโตโยต้าอย่างของ VX นะครับที่เป็นพวกไอ้ ที่เขาอาหรับเขาใช้อ่ะแลนด์ครูเซอร์ซาฮารานะครับทะเลทรายเนี่ยโอ้โหมันสู้ทรายนี่มันสู้ได้เหยียบคันเร่งไปเหอะล้อมันจะจับเป็นจังหวะให้นะครับตามจังหวะจัดโคลนนะเขาถึงบอกว่าถ้าขับVX นะครับซาฮารา รอดตายเพราะฉะนั้นฝรั่งพวกอาหรับทั้งหลายคันละ8 ล้าน 5มันก็ซื้อใช้กันนะครับฟังก์ชันเหล่านี้นะครับบ้านเราโอ้โห8 ล้าน 5ก็โอเวอร์ไปเดี๋ยวนี้มีมาให้หมดนะครับในรถยนต์นะครับระดับที่ประมาณล้านบาทเนี่ยมีมาให้แล้วนะครับล้านกว่าบาทมีมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็น Ford Wildtrak นะครับ Raptor นะฮะ Mitsubishi Pajero นะครับแต่ผมลืมไปแล้วว่า Toyota Revo รุ่นล่าสุดมันมีมาให้หรือเปล่านะครับคือมีโหมดย่อยของตัว 4 อีกนะครับอย่างเช่น 4 High มันก็มีเลือกย่อยได้อีกว่า 4 High หิน 4 High โคลน 4 High หญ้า 4 High ทรายอะไรประเภทนี้นะครับคนสมัยก่อนบอกโอ้ยปวดหัวนะครับ ปล่อยเขานะครับปล่อยให้วิศวกรเขาพัฒนาไปเถอะครับนะครับอย่าเพิ่งไปปวดหัวกับมันเลยนะครับเราก็เล่นหลายรุ่นหน่อยนะครับไอ้รุ่นเดิมที่มีอยู่เหมือนบกคาริเบียนก็ดิบดีก็มีไม่มีเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับก็มีอยู่ที่บ้านอยู่เหมือนกันพอมาสปอร์ตไรเดอร์ก็เทคโนโลยีขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ พอมารีโวก็เทคโนโลยีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งวันนี้ไอ้รถบกเนี่ยรีโว2018กลายเป็นเชยไปแล้วนะครับเทคโนโลยีรุ่นใหม่มานะครับของค่ายอื่นก็อาจจะนำโตโยต้าซะด้วยซ้ำนะครับอย่างเช่นค่ายฟอร์ดค่ายมิตซูบิชิ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปโหยหาว่าความเป็นหุ้นส่วนนะครับยี่ห้อรถอะไรมากมายปล่อยมันไปครับ <laughs> นะฮะโอ้ไม่ต้องไปเยินยอรถเรามากถ้ารถเราด้อยเราก็บอกมันด้อยเนาะมันสู้มิตซูไม่ได้มันสู้นิสสันไม่ได้ก็ปล่อยมันไปบ้างนะไม่ใช่ว่าโอ้โหแม่งเอ้ยติ่งข้างนู้นมาต้องไปถล่มกันจะบ้านะ อ้าวกลับเข้าเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาลอง รถยนต์ offroad เนี่ยนะครับเวลาท่านลองท่านมีสถานที่ลองนะครับถ้าท่านไปหลายคันลองในป่าลองได้นะครับการขึ้นเนินนะครับ ถ้าไปหลายคันลองได้แต่ถ้าไปคันเดียวลองไม่ได้นะครับมีวินไหมถ้ามีวินคุณก็ต้องดูต้นไม้อยากจะลองอะไรดูต้นไม้ข้างหน้าก่อนวินคุณดีไหมนะครับคุณไปเทเลอร์ทะล่าลองในเส้นทางในป่าก็ยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสนามทดสอบไปกันหลายคันเอาไปลองนะครับอย่างบางคนก็ไปรวมตัวกันไปที่สนาม22นไซน้อยนะครับอย่างของผมอยู่เชียงใหม่ก็ไปสนามดอยหล่อนะครับเอารถให้ไปแขวนเค้งเต้งหน่อยนะครับดูอาวุธโอ้บางคนมาสมัยนั้นบอกโอ้โหคิดว่า limited slip นี่ข้างหลังนี่มันเจ๋งสุดผมสั่งให้จอดเลยพอจอดเสร็จเต็ดออกตัวไม่ได้นะครับอ๋อเขาเพิ่งมาอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับเพราะบางคนจะมาติดสไตล์กระโจนอย่างเดียวเลยนะครับไอ้กระโจนอย่างเดียวมันรอดอยู่แล้วอันนี้เราจะมาเช็คของเช็คอาวุธนะครับว่าอาวุธของเราเป็นยังไงนะครับ คือเรื่องทั้งเรื่องนะครับที่มาเนี่ยนะครับ ผมได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับตอนนั้น แต่ว่าคลิปนี้เขาไม่เปิดเผยนะก็มีอยู่คนในเชียงใหม่เนี่ยแหละเขาไปด้วยนะครับเขาก็ถ่ายมานะครับแต่คลิปผมไม่สามารถที่จะดูดมาแล้วก็มาลงได้เขาบอกว่าไม่ให้เผยแพร่ ตอนนั้นญี่ปุ่นมาลองนะครับ ญี่ปุ่นมานะครับ เอารีโวมานะครับ มาลองที่ล็อกทาวน์แล้วเอากลุ่มพวกคานแข็งเนี่ยก็ไปช่วยกันประคองรถนะครับ แล้วไปทางโคตรโหดเลยบอกตรงๆนะครับท่าทานขึ้นวัดหลวงขุนวิน นะฮะเขาไปลองนะครับ ทุกคนก็คงตะลึงนะครับ ว่าไอ้รถอย่างนี้เนี่ยมันจะขึ้นได้หรือปกติเขาใช้ยางกันนะครับ35 36 37นะ diff lock หน้าหลังนะครับ ไอ้ญี่ปุ่นคนนี้มันก็ลองเอารีโวขึ้นไปเอารีโวขึ้นไปเสร็จนะ แล้วมันก็ใช้ traction control การปั่นของเขาเนี่ยเขาจะคุมรอบนะครับเขาก็จะลองรอบที่ 1,800 2,000 2,200 ว่ามันไต่ขึ้นไปได้หรือเปล่า ทุกคนที่เป็นคานแข็งยืนลายล้อมเกาคางดูนะบอกไม่น่าขึ้นได้ ไม่น่าขึ้นได้ เชื่อไหมครับ มันขึ้นได้ครับ คลิปนั้นนะครับทำให้ทุกคนตะลึงได้เห็นนะครับว่ามันขึ้นได้ไม่ต้องพูดว่าบุบหรือเปล่าคันนั้น บุบรอบคันครับ เขาไม่ได้มาลองว่าบุบไม่บุบเขามาลองเทคโนโลยี traction control กับ 4L นะครับ แล้วก็ใช้ traction control สู้นะครับ บุบรอบคันไฟแตกด้วยไฟหน้าก็แตกไฟท้ายก็แตกนะครับ อันนั้นเป็นรถทดสอบนะครับของ ญี่ปุ่นเขา ผมเห็นคลิปนี้ปุ๊บผมก็บอกโอ้โหเฮ้ยใช่เลย นี่โอ้โหไม่น่าเชื่อ เพราะผมก็เคยไปวัดไอ้ท่าทานขึ้นวัดหลวง ผมรู้มันโหดยังไง เฮ้ยมุมนี้ไต่ขึ้นได้ด้วย ใช้ traction ไต่ขึ้นได้ด้วย คือถ้าคุณไม่สนใจ body ข้างนะครับ ไฟแตกท้ายแตกเนี่ยมันสู้ได้ดีเลยพอผมเห็นคลิปนั้นผมก็จุดประกายเลยว่าโอเคนะครับ เราจะมาลองเรื่อง traction สมัยนั้นผมก็เมื่อไม่กี่ปีเนี่ยนะผมก็ มาคุยเรื่อง traction control traction control นะโอ้ยคนเล่น offroad หัวเราะกันใหญ่นะครับ บางคนถึงปรามาสไอ้ traction control มันเป็นระบบอะไรวะ ปัญญาอ่อนจริง ๆ เลยมันขึ้นต้องขึ้นอย่างนี้สิ มันต้องถอยหลังแล้วกระโจนขึ้นอย่างนี้ บางคนก็ไปหัวเราะรถกูไม่มี traction เว้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เหรอพอทุกคนรู้จัก traction control พูดกันเต็มไปหมดนะครับ ระบบมี traction ไม่มี traction นะครับเมื่อก่อนก็ถูกล้อบางคนถึงขั้นปรามาสนะ ว่าผมโง่นะครับ ไม่มีใครเขาเอา 4L ไปสู้กับ traction control หรอกนะครับ บางยี่ห้อเขาก็พอเข้า 4L มันปิด traction จริงอยู่ครับมันปิดครับ แต่พอมันแขวนปุ๊บมัน on เองเลยนะบางคนก็เถียงอยู่ตรงเนี้ยนะครับไม่เป็นไรนะครับ กาลเวลาพิสูจน์ตอนนี้เงียบกิ๊บไม่มีใครพูดละเรื่อง traction control ว่าไม่ใช่เป็นระบบปัญญาอ่อนเนี่ยตอนนี้นะครับมันคืออาวุธเทพชั้นรองเลยละนะครับที่เป็น traction control อีกหน่อยนะครับก็ต้องไปพูดถึงเรื่องระบบที่มันเป็นอาวุธนะครับ รองนะครับที่มาช่วย traction control อีกนะครับในพวกระบบนะครับช่วยเหลือ sand นะครับ mud นะครับนะ gravel นะครับอะไรประเภทนี้นะครับที่เอามาใช้ร่วมกับ traction control ในโหมดทั้ง 2 High 4 High แล้วก็4 Low นะครับรวมถึงระบบช่วยลงเขาอีกนะครับบางคนบอกโอ้4 Low อย่างเดียวก็พอนะครับเกียร์1ก็พอแล้วบางสถานการณ์ไม่พอนะครับถ้าลื่นๆนี้ไม่พอ4 Low ยังต้องเหยียบเบรกเลยนะครับเหยียบเบรกเดี๋ยวนี้มันรถยนต์มีเทคโนโลยีที่เรียกว่าปุ่มช่วยลงเขานะครับโอ้มาใช้งานร่วมกับ4 Low บางคนก็ร่วมกับ4 Low ได้บางยี่ห้อ บางยี่ห้อก็ได้4 Low และ4 High บางยี่ห้อได้ถึง2 High 2S ขับเคลื่อน2ล้อหลังก็ทำได้นะครับเพื่อให้ไปบังคับทางเรียบสมัยก่อนบอกว่าโอ้ยใช้ความเร็วที่ไม่เกิน40 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ อย่างล่าสุดผมไปลองของ Ford นะครับ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ได้เพราะนั้นไปลงจากกิ่วฟินนะครับลงจากกิ่วฟินโอ้โหลงง่ายนะครับไอ้ผ้าเบรกเปลืองไปบางคนบอกเปลืองผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกถูกกว่าเกียร์อีกนะ <laughs> ผ้าเบรกถูกกว่าเกียร์อีกนะบางคนพูดอย่างนั้นจริงๆนะครับจะเล่นเกียร์หรือจะเล่นผ้าเบรกถ้าระบบมันมีมาให้ก็กดไปเลยนะครับผ้าเบรกบางคนบอกไม่มีปัญหาเปลี่ยนได้อะไรแบบนี้นะครับแล้วรอบมันก็ไม่สูงด้วยนะครับบางคนลงเขาชันๆนะครับโทษทีนะ เกียร์หนึ่งก็รอบสูงยังต้องแตะเบรกเลยเกียร์หนึ่งเนี่ยฟาดไป 4,000 รอบคุณว่าชันไหมล่ะรถทางนะครับชันนะครับถ้าเกียร์หนึ่งดึงลงไปแล้ว 4L ด้วยนะครับแล้ว4รอบไป 4,000 รอบเนี่ยโอ้โหมันชันแล้วมันต้องเบรกนะครับเพราะฉะนั้น ใช้ปุ่มช่วยลงเขามันช่วยได้เยอะเลยนี่คือเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาดูนะครับรถยนต์นะครับดู ลีลาของ offroad หรือการทดสอบ offroad นะครับส่วนใหญ่คุณจะเห็นเขาทำช้าๆนะครับเขาทำช้าๆในการขับเคลื่อนนะครับมันไม่สะใจคนชมนะครับคนชมต้องการ hardcore อยากดูเหรอครับมวยที่แบบขึ้นมาปุ๊บนะซื้อตั๋วมานะครับอย่างคุณดูโทษทีนะ บางทีเราก็อยากเห็นลีลาไมค์ไทสันช่วงนั้นไมค์ไทสันชกบ่อยๆนี่โอ้โห30 วิน็อกแล้วซื้อตั๋วมากี่หมื่นบาทนะครับเพื่อจะนั่งยังไม่ทันเห็นเลย footwork ยังไม่เห็นอะไรเลยหมัดเดียวมันหนักเกินมันเปี้ยงเลยนะครับบางทีก็พูดง่ายๆไม่คุ้มค่าตั๋วนะครับเราอยากจะดูโอ้โหไอ้นี่นะครับ footwork ก่อน footwork ก่อน footwork ก่อนก็เหมือนพี่บัวขาวของเราเนี่ยนะครับโอ้โหถ้าหมัดหนักนะเอาตั้งแต่ยกแรกนะคู่ต่อสู้นี่ร่วงแล้วยกแรกนะครับมันก็ต้องมีการดึงกันนิดๆให้เห็นยกที่1ก่อนยกที่2ก่อนยกที่3ก่อนมันขึ้นอยู่กับมวยกี่ยกนะครับแล้วเป้าหมายมันคืออะไรนะครับถ้าต้องการน็อกเพื่อเข้าอย่าง K1 อย่างนี้ก็ไม่แน่มันก็เอาไปเลยนะครับแต่ถ้าต้องการเฮ้ยยืดหน่อยสัก3ยกนะครับแต่พี่บัวขาวก็ต้องดูเหมือนกันนะถ้าคู่ต่อสู้เขามาแล้วรู้สึกนั่นถ้าน็อกได้ก็น็อกเลยก็แล้วแต่นะครับงานแต่เวลาฝรั่งเขาดูหรือบางคนเขาดูมวยเชิงเนี่ยเขาจะดูก่อนลีลานะครับเหมือนสามารถพยัคฆ์อรุณลีลานะครับหลบหลีกหลบหลีกนะครับมันอาจจะไม่น็อกทีเดียวแต่แม่งดูลีลาแล้วเทพว่าเฮ้ยโอ้โหมันเดินออกมาปุ๊บถีบไอ้นั่นร่วงถีบไอ้นั่นร่วงนะครับหลบดึงหมัดชกยับถอยชกยับถอยยับยับชกยับยับชกโอ้โหมันพิ้วนะครับมันพิ้วนะฮะมันรู้สึกว่าเป็นมวยที่มีเชิงจริงๆนะครับก็เหมือน offroad เนี่ยนะครับโอ้โหกระโจนพรวดเดียวผ่านไม่ได้ดูเลยนะครับเวลาผมลองรถนะครับเผื่อบางท่านไม่เข้าใจก็จะดูว่า offroad นะครับก็เหมือนมวยเชิงนะครับหรือว่าจะดูแบบมวยน็อกครับผมสวัสดีครับ สนใจคาราวานเที่ยวเมืองจีนในสปป.ลาว เมืองต้นผึ้ง เมืองบ่อเต็น เมืองเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่ของพญามังกรจีน ในดินแดนสปป.ลาว ดูบ้าน ดูเมือง ดูเศรษฐกิจ ที่นี่ใช้เงินหยวนและพูดจีนเท่านั้น ออกเดินทาง 18-20 พฤศจิกายน 2565 สนใจร่วมทริปคาราวานกับบก.วิเชษฐ์ Line ID @TMX1972Z